กำลังเป็นวุ้นเลยกำลังน่ากินครับ สำหรับเด็กน้อยมีฟันสี่เล่ม
โอ้
โอ้ตักเองเลยดิให้ซอนน้อยพอเลยดิ ว้าววันนี้เปากินมะพร้าวอ่อนครับ อร่อยไหมครับ
อ๋ออันนี้คูดแล้วก็อันนี้เอาซอสน้ำตาลดีกว่าเนาะ
นี่ อ่า มันกำลังเป็น น้ำมูก
ขี้มูกเหรอ
อืม
เรากินขี้มูก
กินหมดนี้เลยไหมครับ เจ็ดลูก
ยา
แปดลูก
อ่ะอันนี้อ่ะ
รีบสิ กำลังแบบกินเล่นพอดีสำหรับเด็กน้อยครับเด็กน้อยวัย
เยี่ยม
สิบเดือน
จับมือหน่อย จับมือ
ชอบไหมครับเปา
อ้าวอาเปาไม่มีสิบเอ็ดเดือนแล้วนะสันเพราะว่าวันนี้แปดบาทนี้ไม่มีที่เก้าเดือนเนี่ย
กินเลย
เจ็บปะ
อืมอืมอร่อยไหมครับ กินมะพร้าวแล้วมันจะคึกหรือเปล่าเปล่า เอาอ่อน วาเลนไทน์แล้ววันนี้เปล่า อร่อยดิเอาอีกลูกเปล่าให้ผ่าให้เปล่า
นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่ทำให้กินนั่งอยู่ตรงนี้อืม
หมดแล้วเหรอฟังหนึ่งอ่ะ
มันมีแค่สามมีมุกน้อยเดียวนึง
อาเยกวาสนะ
พอละเฮ็ดให้บริเทิงนะ ผมไม่ไปอยู่แล้วผมเอาน้องแล้วนะ
อ่า มันแสบก็เฮ็ดให้มันกินไปแล้ว น้ำมะพร้าวครับ เราใส่แก้วไว้
กินได้บนข้างล่างข้างล่างได้
ได้แต่ตอน
มันจะรู้ช่วยดิ
ตอนอยู่ในท้องยังบังคับให้แม่กินเหมือนดิ
อืม
อืม
เท้าเท้าเท้าลูก
ตักข้าวใส่ในกะลามะพร้าวนะให้กิน
อืม
อืมจับไปเดี๋ยวก็อาบน้ำ อร่อยไหมครับอร่อยไหมอร่อยกว่าขนมไหมครับ
อยากสิว่าน้าไปซื้อฝากเครื่องมากินทำเด้อ เอารถยาไปว่าหายแก้ม ปุ๊บ อ่ะลูกอ่ะ อ้ำแล้ว
เอามือหยิบไม่ขึ้นครับมะพร้าวมันเป็นอย่างเงี้ยเปล่า
อืมไม่เอาลูกโอ้ยฉัน
เล่นไปครับ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ ยิ่งเลอะแม่ก็ยิ่งได้ซักผ้าเห็นบ่
ไม่เอาลูกตรงนี้เล่นไม่ได้ตรงนี้มันมีอยู่อ่ะเล่นอันนี้ อืม
อืมใช่ ไม่ต้องฉีกหรอก เดี๋ยวก็เอาไปคว่ำ อ้าม อร่อยไหมครับอร่อยไหม
กินไหมเนี่ยกินแล้วนะอ้ำอ้ำอ้ำเปา
เปาแม่กินแล้วเปา
กินแล้วด้วยคะ
ของกินเล่นแบบนี้อ้าปากดีจังนะ ไม่เหมือนข้าว
เอาเขาตรงนี้ก่อนนะคะ
มันเป็นแนวล้างมือด้วยเปล่า เออผสมไป น่าจะ work อยู่ข้าวผสมวุ้นมะพร้าว
น่าจะ เดี๋ยวต้องกินน้ำมะพร้าวก่อน ไปลูกอ่ะอ่ะน้ำมะพร้าวลูกน้ำมะพร้าว มาเบิ่มแค่โอ้ยเจ้าเห็ดแต่คุยแท้เขาเห็ดโอ้ย
กิน
หนูก็นั่งตัวตรงๆหน่อยสิครับ นั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆอ่ะ เทียนไปแทนเหมือนจ้าป่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็อาบน้ำ เต็มที่ครับ
โอ้ย อุ้มสิลูกอุ้มได้ไหม
หัก
เปามาทางนี้เร็ว อาเปา นี่
อ๋อ กินข้าวในกะลามะพร้าวครับ ให้กินเองเหรอ นี่หักไว้ซะ เดี๋ยวแทงตา เดี๋ยวแทงตา
คืออะไรอ่ะแม่ไม่เข้าใจเปล่า
จะยืนเหรอ
จุก ลายมือเหมือนนะจุกเนี่ยเหมือนนะ
หมดแล้วมันหมดแล้วดิ นี่ครับมาอีกลูกแล้ว มะพร้าวกำลังเป็นวุ้นเลยกำลังน่ากินครับ สำหรับเด็กน้อยมีฟันสี่เล่ม
โอ้
โอ้ตักเองเลยดิให้ซอนน้อยพอเลยดิ บ่เอานะหน่วยเก่า <laughs> บ่เล่น
จริงนะ อ่ะ
<laughs> หมด
อ่ะเอาช้อนมาช้อนไหน อ่ะ มาแม่ช้อนมามามาแม่ช้อนมา อ่ะ จับอันนี้อืมอ่ะมาตักอันนี้ตักอันนี้ อ่ะใช้ปากใช้ปาก
โอ้ยกินเองก็เป็นนี่ว่า
นี่ อ่ะ อ่ะตัก เอาละเบิดละเบิดละ อืม ตักเอาช้อนตักนะ ช้อนตัก มันฝืนมากเลยนะสัน อ่ะอ่ะใช่ปะ
มือมือมันแข็ง
อ่ะใช่ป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 ะ โอ้ย น้ำขี้มือตัวเองนะกินดิ อย่า เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะอ่ะเนี่ยอ่ะ จบวันก็ได้ปะเย็นแล้วก็มาจบวันนี้ไหม
<laughs>
ไม่เอาเรานะ อ่ะ เอาหายใจใส่เราอีกก่อน นี่นะตักอันดำๆแล้วก็มาตักอันนี้สิ
เล่นหน่อยๆไว้สิ
อันไหนไม่สมมาสมควรก็ตัดทิ้งนะอย่าไปลงหมดนะ งานก็เจียวจนหลุดก็เจียวแล้วนะคะ สีแบบสามสีนี่เป็นสีพาสเทลหมดเลยนะ
อืม สมสีสำหรับเด็กน้อย จะหมดแล้ว จะหมดอีกลูกแล้ว
อ่ะลูกอ่ะว้ายอ่ะลูกอ่ะ อ่ะปากกว้างกว้างกว้าง
ปอชอบ
ชอบกินน้ำพร้าวเหรอลูก
อืม
เนื้อเห็ดใส่กล่องนะ
ชอบเหรอครับ อีกคำหนึ่งคำสุดท้ายพอละ กินสองลูกพอ เดี๋ยวมันจะพุงแตก เดี๋ยว
เปาทำไมทำแบบนี้ เปาทำไมทำกับแม่แบบนี้ลูก หืม อืม โอ้ยซาปอนเอาแผ่นเห็ดไว้ไม่นิ่ง คนนี้ตกมาแล้วมืดเหมือนปะ ตกมาของคุณละ โยกเยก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  โยกเยกโยก
เอ้ยโอ้ยเย็นได้นานไหม
โยกเยกโยกเยก
เย็นได้นานไหมเขา <laughs>
คึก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 
อุ้ยเป็นนาทีเลย
โยกเยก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  ฝนจะตกแล้ว
โอ้